ทีนี้วิเคราะห์กันต่อถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะระหว่างกลุ่มฮามาสกับอิสราเอลหลายฝ่ายเริ่มกังวลขึ้นเรื่อยๆว่าสถานการณ์มันจะบานปลายและถ้าเกิดยืดเยื้อจะยืดเยื้อไปนานแค่ไหนมีปัจจัยอะไรที่น่าวิเคราะห์กันบ้างมาลองดูเรื่องนี้กันนะคะเพราะว่าจนถึงวันนี้ผ่านไป10วันแล้วยังคงมีการโจมตีระหว่างกลุ่มฮามาสและอิสราเอลโดยฝ่ายฮามาสเองก็มีการเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องลงอุโมงค์รอจังหวะตอบโต้ไปยังอิสราเอลดักสังหารทหารราบของอิสราเอลในขณะที่อิสราเอลเองก็มีการกรีธาทัพฐานราบโจมตีทางอากาศปูพรมถล่มฮามาสมีการงัดสงครามข่าวสารมาต่อสู้กันค่ะอย่างเช่นการป้ายสีกันว่าอีกฝ่ายหนึ่งไปฆ่าพลเรือนฆ่าผู้บริสุทธิ์มีการบลัฟกันเรื่องของความปลอดภัยของตัวประกันตีปี๊บข่าวสังหารผบ.กองกำลังของอีกฝ่ายโดยเฉพาะอิสราเอลโหมประโคมหนักนะคะว่ามีการเล่นงานระดับผบ.ของฮามาสที่คุมปฏิบัติการโจมตีอิสราเอลได้แล้วกองกำลังรอบๆอิสราเอลกลุ่มที่ต่อต้านยิวก็เริ่มเคลื่อนที่และมีการระดมโจมตีกดดันโดยเฉพาะตามที่รายงานนั่นก็คือกลุ่มฮิสบอลเลาะห์ประเด็นที่น่าวิเคราะห์ค่ะคุณผู้ชมสงครามจะจบเร็วเป็นชัยชนะของอิสราเอลเพราะว่าจะเห็นได้ชัดว่ามีการปูพรมเต็มพิกัดสังหารผบ.กองกำลังฮามาสได้หลายคนหรือถ้าเกิดสงครามอาจจะยืดเยื้อก็ได้แล้วโอกาสของสงครามก่อการร้ายจะหวนกลับมาหรือเปล่าหลังจากที่เบาบางลงไปเมื่ออิทธิพลของ IS และอัลกออิดะห์ลดลงคำวิจารณ์ของอาจารย์กฤษดาบุญเรืองนักวิชาการอิสระจากแอตแลนตารัฐจอร์เจียสหรัฐน่าสนใจร่วมวิเคราะห์กับเรามี2ประเด็นนะคะประเด็นแรกสงครามจะสิ้นสุดเร็วหรือช้ามีปัจจัยหลายอย่างจริงๆคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นการสนับสนุนจากภายนอกอาจจะหยุดชะงักไปทั้งจากอิหร่านหรือว่ากาตาร์แล้วก็เรื่องเงินด้วยนะคะพออิสราเอลเข้ายึดพื้นที่ได้และสามารถสังหารหรือจับกลุ่มผู้นำท็อป 10 ได้ทั้งหมดรัฐปาเลสไตน์ที่อยู่ในเวสต์แบงก์ได้รับการสนับสนุนจากนานาชาติส่วนใหญ่รวมไปทั้งประเทศในอาหรับให้เข้ามามีอิทธิพลอย่างรวดเร็วเป็นทางเลือกใหม่ในตำแหน่งผู้บริหารกาซาข้อสังเกตอยู่ตรงนี้ค่ะก็คือการถูกสังหารหลายคนอย่างรวดเร็วแสดงถึงข่าวกรองของอิสราเอลว่ายังคงมีประสิทธิภาพอยู่เพราะว่ารู้ว่าบุคคลเหล่านี้อยู่ที่ไหนแล้วขณะถูกสังหารอยู่ตรงจุดใดทั้งที่ฉนวนกาซาค่อนข้างจะมีความซับซ้อนและผบ.กองทัพเหล่านี้เปลี่ยนที่หลบซ่อนอยู่เสมอแบบนี้ก็แสดงว่าอิสราเอลมีสายสืบอยู่ในพื้นที่หรือว่ามีชาวฉนวนกาซาที่เอือมระอากับสงครามและไม่เห็นด้วยกับการปกครองของฮามาสมาเป็นฝั่งให้ข้อมูลผู้นำทางทหารเสียชีวิตทำให้ปฏิบัติการอ่อนแอลงอย่างแน่นอนนะคะแม้ว่าจะมีคนขึ้นมาทำหน้าที่แทนทันทีแต่ความสามารถอาจจะไม่เทียบเท่าก็ได้เพราะว่าฮามาสเองมีบุคลากรน้อยกองทหารเพียงแค่ไม่เกิน 25,000 คน ส่วนใหญ่ก็เป็นเด็กเยาวชนแล้วก็คนฝึกใหม่ ซึ่งเข้ามาร่วมเพราะว่าอุดมการณ์เท่านั้น ถ้าเกิดเงื่อนไขเหล่านี้เกิดขึ้นทั้งหมด สงครามมุ่งความรุนแรงก็จะจบเร็วด้วยนะคะ ทีนี้ประเด็นต่อมาสืบเนื่องจากที่ว่าไปข้อแรกนั่นแหละคุณผู้ชม การต่อสู้หลังจากปิดฉากข้อแรก จะเป็นสงครามก่อการร้ายไปอีกนานเลยนะคะ จนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างในภูมิภาค อาจารย์บอกว่าเงื่อนไขสำคัญก็คือว่าอิสราเอลมีรัฐบาลใหม่ซึ่งเป็นกลาง หรือว่าหันไปทางซ้ายบ้าง ไม่ใช่ขวาจัดแบบเนทันยาฮู ความหมายก็คือความร่วมมือและเห็นอกเห็นใจชาวปาเลสไตน์อย่างเช่นนโยบายสองรัฐอยู่คู่กัน ละลดเลิกการรุกรานยึดครองพื้นที่ในเวสต์แบงก์และโยกย้ายชาวยิวออกโดยนโยบายของรัฐบาลใหม่คำถามเดียวกันกับผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคง ซึ่งเป็นอดีตผู้นำหน่วยงานความมั่นคงระดับประเทศ และปัจจุบันยังเป็นทีมยุทธศาสตร์ให้กับผู้มีอำนาจในบ้านเมืองด้วยคำถามนี้มีความเป็นไปได้ไหมที่การก่อการร้าย ซึ่งหมายถึงยุทธวิธีในการตอบโต้กลับในสงครามอสมมาตรจะกลับมา แต่ในความเป็นไปได้ต้องแยกเป็น2กลุ่ม2 scenario ค่ะคุณผู้ชม 1 ก็คือกลุ่มก่อการร้ายแบบอัลกออิดะและ IS ที่ก่อตัวขึ้น มาแต่ก่อนนี้กับกลุ่มที่2ก็คือกลุ่มฮามาสแล้วก็อิสบอลเลาะห์และกลุ่มที่2ค่ะถือกำเนิดมานานกว่ากลุ่มแรกมากๆนะคะสถานะของกลุ่มเหล่านี้คล้ายกองกำลังทหารผสมนักรบที่นำเอาวิธีก่อการร้ายมาใช้แต่อุดมการณ์การต่อสู้ถ้าไปดูเนี่ยเป็นเรื่องของดินแดนแล้วก็เชื้อชาติโดยเฉพาะไม่ใช่มุ่งประเด็นอิสลามโดยรวมทั้งหมดแต่ว่ามีเชื้อชาติและดินแดนของตนอยู่ด้วยเลยมีความเข้มข้นแล้วก็สืบทอดมาแบบรุ่นต่อรุ่นมากกว่าฉะนั้นกลุ่มที่2ซึ่งหมายรวมไปถึงฮามาสกับอิสบอลเลาะห์มีภารกิจเฉพาะหน้าค่ะที่จะต้องจัดเตรียมกำลังเอาไว้รับมือกับการรุกรานของอิสราเอลโอกาสที่ทั้งสองกลุ่มจะก่อเหตุร้ายนอกภูมิภาคตะวันออกกลางในระยะเวลาอันใกล้ค่อนข้างเป็นไปได้น้อยขณะที่กลุ่มอัลกออิดะและ IS ช่วงที่ผ่านมาถูกสหรัฐอเมริกาและชาติพันธมิตรทำลายจนศักยภาพในการก่อเหตุถือว่าลดลงเยอะเลยนะคะแต่ยังคงมีสมาชิกของกลุ่มกระจายไปเกือบทุกมุมโลกโอกาสจะก่อเหตุร้ายในประเทศที่กลุ่มเหล่านี้พำนักอยู่ วิเคราะห์กันว่ามีความเป็นไปได้ต่อมาก็คือสงครามก่อการร้ายล่ะจะกลับมาหรือเปล่าคาดว่าในระยะที่อิสราเอลกำลังโหมโจมตีพื้นที่ของปาเลสไตน์รวมไปถึงฮามาสการปลุกกระแสของกลุ่มมุสลิมในประเทศต่างๆจะเป็นวิธีการหลักในการตอบโต้กลุ่มก่อการร้ายน่าจะหลีกเลี่ยงปฏิบัติการในช่วงนี้นะคะเพื่อไม่ให้เป็นอุปสรรคของกลุ่มมุสลิมที่จะชุมนุมประท้วงก็เพราะว่าการก่อการร้ายอาจจะกลายเป็นการทำลายความชอบธรรมของมุสลิมที่จะเคลื่อนไหวต่อต้านการรุกรานของอิสราเอลแต่ในขณะเดียวกันค่ะการก่อการร้ายที่ป้องกันยากมากเลยนั่นก็คือการก่อเหตุในลักษณะโลนวูฟบุกเดี่ยวเลยหรือที่เรียกกันว่าหมาป่าเดียวดายที่คิดริเริ่มและลงมือจากคนคนเดียวไม่ใช่การก่อการร้ายโดยกลุ่มที่มีการวางแผนซับซ้อนใช้มือปฏิบัติการจำนวนมากที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
จับตากันต่อไปนะครับกับสถานการณ์สงครามที่อาจจะกลายเป็นคลื่นการก่อการร้ายมาได้เนี่ยนะครับ